สวัสดีค่ะ คันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ รถบ้านนะคะ Toyota Vios ค่ะ ปี 04 ราคา 78,900 บาท Vios ตัว E เครื่องยนต์ 1,500 cc นะคะ น้ำมันล้วนค่ะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ เกียร์ธรรมดาเข้านิ่มๆ สวยๆ ครบๆ เลขไมล์น้อยนะคะ 180,000 กิโลเมตรนะคะ เลขไมล์นี้ก็จะโดยประมาณนะคะ เอกสารครบพร้อมโอน และรถยนต์คันนี้นะคะ เจ้าของต้องการขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ สวยใสพร้อมใช้ แม็กหล่อดอกยางยังหนานะคะ สีสันสวยเงางามนะคะ 78,900 บาท สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับ ติดต่อสอบถามกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ และนัดวันเวลาล่วงหน้าด้วยนะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริงค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ